สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิธีสร้างเสื้อแขนผีเสื้อ แบบบานน้อยและบานมาก และแขนย้วยวงกลมในคลิปนี้ทั้งหมด สาม แขน สาม แบบนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ สร้างแพทเทิร์นแขนขึ้นมาก่อนเลยนะคะ พื้นฐานดูที่ EP ห้าสิบเจ็ด นะคะ สร้างขึ้นมาก่อนเลย กำหนดความยาวแขนของเราขึ้นมาเท่าที่เราต้องการนะคะ แขนไม่จะจำไม่จำเป็นต้องมีหน้าหลังนะคะ ใช้แผ่นหน้าแผ่นหลังเท่ากันเลยนะคะ จะแยกแบบแรกก่อน คือแขนบานน้อยนะคะ แขนผีเสื้อบานน้อยนะคะ ตัดตรงเส้นกลางแขนออกไปก่อนนะคะ จะใช้แยกแผ่นเดียวนะคะ แขนนี้จะเก็บไว้ทำอีกแขนหนึ่งเนาะ ทำแขนเดียวก่อน ตัวนี้จะแยกแบบผีเสื้อบานน้อยนะ มันจะมีบานครึ่งเสี้ยวเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะของวงกลม และก็บานครึ่งของวงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ บานน้อยขีดแยกเลยค่ะ ขีดแยกถี่ๆเลยนะคะ มาดูวิธีการการแยกเนาะ จะแตกต่างกันยังไง ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดแยกในส่วนของปลายแขน คลิปนี้ก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะคะ ก้อยเคยลงแล้วแหละ แต่ว่า รู้สึกว่าเพื่อนๆจะบ่นมาว่ามันไม่ค่อยชัด นะ เดี๋ยวก็จะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำตามได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะแยกตรงจุดนี้นะ การที่เราจะแยกแขนผีเสื้อเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ แขนบานน้อยนะ เราจะใช้มุมกระดาษเป็นหลัก เราจะใช้มุมกระดาษเป็นเกณฑ์ในการแยกนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องการให้เขาแยกเยอะ ย้วยเยอะ จะใช้มุมนี้ อันนี้มุมฉากนะคะเพื่อนๆสังเกตเนาะ อันนี้มุมฉากของกระดาษ เป็นมุมนี้นะ นี่ค่ะ มุมฉากของกระดาษ เราไม่ต้องการให้เขาแยกเยอะ อันนี้แยกน้อย พับมุมเลยค่ะ ตรงเกณฑ์เฉลียงพับมุมกระดาษแบบนี้นะคะ พับตรงมุมฉาก นะคะ ทำไมเราต้องพับ เพราะว่าแขนเราเป็นสันทบครึ่งเดียวไงคะ ตรงแขนเนี้ยเรามีครึ่งเดียวเนาะ นี่ค่ะ วางเลยค่ะ วางตรงมุมที่เราพับเสร็จแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆสังเกตตรงจุดนี้ไหมคะ อ่า ตรงจุดนี้ ตรงหัวแขนนี่ให้เขาตรงนะคะ ให้เขาตรงสันทบ กลางแขนเรานะคะ ตรงใจจักแร้นะ ก็ให้ตรงกับมุมกระดาษ แล้วจะมีเพื่อนๆถ้ามือใหม่นะจะถามว่าวัดจากริมกระดาษลงมากี่นิ้วกี่เซน ตรงนี้ไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะ ของแต่ละไซส์ละคนไม่เหมือนกัน เราใช้มุมกระดาษเป็นหลัก มุมของกระดาษเป็นเกณฑ์เป็นหลักแล้วก็แขนเสื้อของเราเป็นหลักแขนเสื้อของของเราเป็นหลักณที่นี้หมายถึงแต่ละคนตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากันนะคะเราเพียงแต่เราตัดแยกเสร็จเราดึงออกไปแบบนี้นะคะแต่ละสัดส่วนนะคะดึงให้ได้มุมของกระดาษแต่ละช่วงละจุดตรงนี้คือมุมตรงนี่ค่ะ นะคะ เอาหัวแขนก่อนนะคะ ตรงทบตรงนี้ก่อนนี่ค่ะ ค่อยๆแยกให้เขาออกมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ตรงจุดไหนที่เราไม่ต้องการให้เขาแยกเยอะ ให้ไม่ให้ต้องการให้เขาตกเฉลียงหลักๆแขนนะคะ ถ้าเราไปแยกตรงตกเฉลียงก็คือใต้เส้นบ่า ใต้เส้นบ่าหน้าบ่าหลังเนี่ยตรงเนี้ยเราเราอย่าแยกเยอะเราอย่าไปแยกเยอะนะคะเพราะว่ามันจะตกเกณฑ์เฉลียงจะทำให้แขนห้อยเวลาเราใส่อะแขนตกย้วยมันไม่สวยตรงจุดนี้ฉะนั้นเราจะให้ตกย้วยจากต่ำจากเส้นกลางแขนลงไปนะคะตกย้วยบ้างตรงนี้เราก็ทางออกไปนะคะเราทางออกไป ดึงกระดาษออกไปในส่วนที่เราต้องการให้เขาตกย้วย ตรงนี้กลางแขนเนาะอ่ะตรงตรงนี้ออกไปฮะช่องที่สองดึงออกไปนิดหน่อย นี่ค่ะแล้วก็ตรง ตรงบริเวณนี้จะอยู่ตรงประมาณใต้เส้นบ่าหน้าและบ่าหลังตรงจุดนี้นะคะเราอย่าดึงออกไปเยอะนะคะเอานิดๆหน่อยๆพอ ถามว่าถ้าไม่ดึงออกไปเยอะแล้วตัดทำไม ถ้าเราไม่ตัด เราจะดึงกระดาษตรงนี้ออกไปไม่ได้มันจะฝืนฉะนั้นเราจะต้องตัดเขานิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะให้เราแยกกระดาษได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะมีคำถามของเพื่อนๆมือใหม่จะถามมาแบบเหมือนก็ไม่รู้อะเนาะอันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังจำเป็นจะต้องตัดเพราะที่เราจะได้ดึงออกไปให้ เราจะได้แยกกระดาษให้ง่ายขึ้นนะคะ อะพอเรา ได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราร่างตามแพทเทิร์นที่เรา แยกออกไปเลยค่ะนี่ค่ะตรงจุดนี้นะ เราจะได้แขนผีเสื้อบานน้อย แต่เราก็จะมีการแต่งแขนด้วยนะคะะตามนี้เลยแกะออกเลยนะคะ นี่ค่ะแกะออกเลย หลักๆนะคะเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเราไปซื้อเสื้อหรือว่าเราตัด เสื้อขายอะแขนย้วยตรงใต้แขนอะมันจะห้อย สำคัญตรงจุดนี้นะคะสำคัญตรงจุดนี้เวลาเราแยกเสร็จเรียบร้อยเก็บขึ้นมาเลยนะคะสองเซน ใต้ท้องแขนเก็บขึ้นมาสองเซนเลยค่ะ เก็บขึ้นมาสองเซนนะคะก็จะเก็บสองเซนเลยนะสองเซนแล้วจากจุดนี้นะคะมาจุดนี้ก็ประมาณนี้คือหารสองแบ่งครึ่งนะคะ เราวาดโค้งแต่งเส้นปลายแขนใหม่นะคะนี่ค่ะประมาณนี้ทำไมไม่ขีดตรงหาตรงนี้เลย นะคะมันก็จะไม่ balance กันจากจุดนี้มาจุดนี้เราก็แบ่งครึ่งเราค่อยแต่งโค้งเส้นใหม่นะคะนี่ค่ะประมาณนี้ให้เขากินมานิดๆหน่อยๆพอนะคะประมาณนี้ นะคะเราก็ตัดเลย ขออนุญาตหมุนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แขนผีเสื้อบานน้อยครึ่งเสี้ยวเศษหนึ่งส่วนสี่ของครึ่งวงกลมนะคะ อันนี้แขนที่หนึ่งนะคะ ตัดไปแล้วนะ ต่อมาทำแขนที่สอง แขนบานเยอะอ่ะแขนนี้ที่เราตัดเอาไว้เมื่อกี้นี่ค่ะ นะคะ ตัดเลย ขีดแยกเหมือนกันนะคะ ขีดเหมือนเดิมนะคะ ขีดเหมือนกับตัวเมื่อกี้ ขีดแบบเดียวกันนะคะ ขีดทีๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ห่างกันประมาณสองเซนประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เราก็ตัดเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เราจะใช้มุมกระดาษเป็นที่ตั้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์แค่นั้นเอง นะคะ นี่ค่ะ ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ อ่า ต่อมาเราจะมาใช้กระดาษ วางกระดาษนะคะ มุมกระดาษเป็นหลัก นี่ค่ะ เราจะใช้ในส่วนของเส้นตรงของกระดาษนะคะ ตรงจุดนี้ เราจะใช้ครึ่งหนึ่งของวงกลมก็คือตรงนี้ เมื่อกี้เราใช้มุมฉากเนาะ นี่ค่ะ เราใช้มุมนี้ มันจะเศษหนึ่งส่วนสี่ ทีนี้เราจะใช้เส้นตรงของครึ่งวงกลมนะคะ ก็คือทบกระดาษเข้าไป นะคะ ก็ทบกระดาษเข้าไปนะ ทบกระดาษเข้าไป นี่ค่ะ พอเราวางสันทบกระดาษนะคะ ตรงจุดสันทบกระดาษจะเป็นเส้น กลางแขนนะคะ นี่ค่ะ วางเลย ตรงมุมสันทบนะคะ ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะ เพียงแต่จุดต่างก็คือการวางกระดาษทบกระดาษด้านล่างของส่วนที่เราเอามารองนะคะ จุดต่างนะ จุดเปลี่ยนก็คือกระดาษตรงแผ่นที่เรารองเนี่ย มันจะเปลี่ยน มันจะเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลมและไม่ใช่ครึ่งเสี้ยวละนะ เพราะเราต้องการบานมากนะคะ วางตรงมุมนี้นะคะ สันทบกระดาษ ไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะ ว่าวัดจากมุมกระดาษลงมากี่นิ้วกี่เซน จากเส้นกลางแขนตรงจุดนี้นะคะ เราต้องการให้เขา ย้วยออกนิดหน่อยนะคะ เราก็ทางออกไป นะคะ ทางออกไป พอตกใต้ลงมา จากเส้น กลางแขน เราก็ค่อยดึงนะคะ ค่อยๆดึง ส่วนที่เหลือนะคะ ตรงจุดใต้เส้นบ่าหน้าและบ่าหลังเราไม่ต้องการให้เขาห้อยเราจะไม่ได้แยกเยอะเยอะเหมือนสองส่วนนี้สองส่วนนี้อาจจะเยอะตรงนี้เป็นเส้นกลางแขนสันทบกระดาษนะคะ ช่องแรกก็เยอะหน่อยช่องที่สองก็เยอะหน่อยพอมาช่องที่สามที่สี่ที่ใกล้ถึงกับตรงจักรแร้เราจะไม่ออกไปเยอะนะคะเราจะออกไปน้อยๆนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาตรงบ่าหน้าและบ่าหลังห้อย ห้อยนะทีนี้ก็คือตกเฉลียงนะตกผ้าเฉลียงนะคะเราไม่ต้องการให้เขาตกเฉลียงเยอะนะคะตรงใต้บ่าหน้าบ่าหลังนะคะนี่ค่ะ เราก็จับ ให้ได้จังหวะนิดๆหน่อยๆตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพื่อนค่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะ ไม่ต้องไป นี่ค่ะช่องนี้จะน้อยหน่อยจะน้อยหน่อยเนี่ยช่วงบ่าช่วงนี้จะตกช่วงบ่านี่ค่ะอ่ะพอเรา จับได้จังหวะเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะแล้วก็ขีดร่างขึ้นมานะคะเราขีดร่างขึ้นมาเลย นี่ค่ะ ตามแพทเทิร์นแขนที่เราแยกนะคะ ตรงจุดใต้ท้องแขนเราจะเก็บขึ้นเหมือนเดิมนะคะก็คือจากตรงนี้ใต้ท้องแขนเนาะเก็บขึ้นมาสองเซนนะคะถ้าเราไม่เก็บ เราจะห้อยนะคะนี่ค่ะ สองเซนอันนี้ จากจุดนี้มาจุดนี้ก็คือแบ่งครึ่งก็คือมุมตรงนี้แหละมุมกระดาษง่ายๆนะคะ อย่างเงี้ย เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งเราแต่งซะ หรือไม่ก็ใช้มือเราวาดก็ได้แล้วแต่เรานะ เอาที่ถนัดนะคะนี่ค่ะเราก็ตัดออกไป ตรงจุดนี้ เราก็จะได้แขนผีเสื้อบาน ครึ่งวงกลมนะคะตรงนี้นะจะบานเยอะกว่าแขนผีเสื้อครึ่งเสี้ยวนะคะให้เราเลือกใช้ตามที่เราชอบนะคะ นี่เป็นการเป็นเทคนิคของการวางกระดาษรองในส่วนของ แผ่นด้านล่างนะคะเราจะมีแม่แบบแขนเป็นตัวหลักเป็นตัวนำนี่ค่ะนี่คือแขนผีเสื้อครึ่งวงกลมนะคะ อ่ามันจะแตกต่างกันเดี๋ยวก็จะวางให้ดูนี่ค่ะ เขาจะต่างกันก็คือความบานสังเกตไหมคะตรงด้านล่างจะเป็นครึ่งวงกลมด้านบนจะเป็นแขนครึ่งเสี้ยวคือเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะมันจะแตกต่างกันให้เราเลือกใช้งานตามที่เราชอบนะคะต่อมาแขนที่สามนะจะเป็นแขนวงกลมมาดูการหารัศมีวงกลมนะคะ การหาวงแขนนะคะเรานำรอบรักแร้ของเรานะคะที่เราสร้างเสร็จก็จะบอกว่าแขนวงกลมแขนผีเสื้ออะไรพวกนี้พวกรักแร้นะคะ นี่ค่ะ รักแร้นี่จะบวกเยอะนะคะเราสามารถนำเสื้อแขนกุดที่เราสร้างเสร็จน่ะ มาสร้างแขนเสื้อตัวนี้ได้เลยนะคะตรงเสื้อแขนกุดเอาเราวัดเลย เราวัดรอบแขนเราได้เท่าไหร่ของก็ได้สี่สิบสี่เซนนะคะแขนหน้าและแขนหลังรวมกันได้เท่าไหร่นำมาสร้างแขนเราจะมาสร้าง เราจะหารัศมีวงกลมนะคะมาดูวิธีทำว่าเราจะหายังไงนะคะ รัศมีวงกลม นี้ เราจะนำรอบรักแร้ที่เรา วัดได้เมื่อกี้ก็คือสี่สิบสี่เซนนะคะรอบรักแร้สี่สิบสี่เซนถูกต้องไหมคะสี่สิบสี่เซนนำรอบรักแร้หารหก นะคะ หารหกได้เท่าไหร่ สี่สิบสี่นะคะหารหก ได้ เจ็ดจุดสาม นะคะ ได้เจ็ดสุดสุดได้ เจ็ดจุดสาม ลบด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะลบด้วย ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ เหลือ หกจุดแปด นะคะเราจะนำ หกจุดแปด มาใช้นะคะเราจะนำ หกจุดแปด มาหารเพื่อนๆงงไหมก็จะทวนอีกครั้งนะคะรอบรักแร้ของเราเท่าไหร่นำมาหารหก นะคะหารหกได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้แล้วนำตัวเลขตัวนั้นมาลบด้วย ศูนย์จุดห้า ซีเอ็ม นะคะอันนี้หลักเซนนะคะเพื่อนค่ะลบด้วย ศูนย์จุดห้า ซีเอ็ม ได้เท่าไหร่เราจะนำตัวเลขตัวนั้นมาหาร นะคะของก้อยได้แล้วนะ หกจุดแปด หกจุดแปด มิลนะคะ อ่ามาเลย วางแบบนี้นะคะอ่าวางทบนี่ค่ะกระดาษแบบนี้ นะคะวางทบเข้าไปเลย นี่ค่ะ อ่าวางเข้าไปอีก นะคะวางเข้าไปอีก กรีด มุมแหลมตรงนี้ นี่ค่ะตรงจุดนี้ วัดออกไปเท่ากับรอบที่เราได้เมื่อผลลัพธ์เมื่อกี้คือ หกจุดแปด นะคะวัดจากริมกระดาษตรงนี้นะนี่ค่ะ กระจุกเนี้ย วัดออกไปเลยค่ะ หกจุดแปด มิล วัดให้รอบเลยนะคะ นี่ค่ะวัดให้รอบเลยวัดออกไปเลย หกจุดแปด มิล ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะอันนี้ตัวเลขของก้อยนะคะ ตัวเลขของก้อยนะอ่ะแล้วก็โค้งเลยนี่ค่ะ โค้งเสร็จกดรอยออกไปนะคะกดรอยออกไป นะคะ รอบวงแขนเราต้องการความยาวของแขนเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่เราคำนวณขึ้นมาเลยเอาคำนวณก่อนนะหกนิ้วนะก็จะวัดหกนิ้วคร่าวๆไว้ก่อนความยาวของแขน นะคะจากจุดนี้คือความยาวนะคะ ความยาว นะคะจากจุดนี้เท่ากับความยาวของแขนนะคะคร่าวๆก่อน อ่าคร่าวๆคร่าวๆก่อนนะ นี่ค่ะ อันนี้คือความยาวของแขน นะคะ ตรงนี้จะตัดออกไปก่อน เราจะมีการแต่งนะคะถ้าไม่แต่งมันแขนแขนย้วยวงกลมเนี่ยจะไม่สวยนะเราจะต้องแต่งพอกดรอยไปเสร็จปุ๊บร่างขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะของก้อยมันมองเห็นได้ชัดเพราะว่ามันเป็นอ่าเป็นเป็นปรุไข่ปลานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ คือได้แล้ววงกลมที่เราขีดเนี่ยมันจะได้เท่ากับ รอบรักแร้ของเราคือสี่สิบสี่เซนนะคะนี่คือการหารัศมีวงกลมนะคะเราจะได้วงเนี้ยเท่ากับรอบรักแร้ของเราเมื่อกี้นะคะอ่าต่อมานะคะเราจะหาจุดศูนย์กลางของแขนเสื้อนะคะ ฝั่งนี้เป็นหัวแขนฝั่งนี้เป็นจักจักแร้นะคะตรงนี้หก หกนิ้วถูกต้องไหมคะหกนิ้ว เอาแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ อันนี้ตรงข้างแขนตรงบ่าประมาณเส้นบ่าประมาณนี้ แขนหกนิ้วถูกต้องไหมคะอ่าแบ่งครึ่งสามอ่าวัดตรงนี้สาม จากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งถูกต้องไหมคะอ่าแบ่งครึ่ง อ่าจุดนี้ จากจุดนี้แบ่งครึ่ง นะคะ บวกออกจากจุดที่เราแบ่งครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะจากที่เราแบ่งครึ่งในส่วนของเส้นบ่าตรงนี้มา หนึ่งนิ้วครึ่ง นะคะนี่ค่ะ นะคะนี่ค่ะเราวาดใหม่ นะคะประมาณนี้นะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ อ่าตัด เราจะได้แขนวงกลมที่ไม่ห้อยนะคะ แต่ถ้าเราไม่แต่งแบบนี้นะเวลาเราไปใส่แขนเสื้อเลยใต้จักแร้ก็จะเป็นพวงไม่สวยนี่ค่ะ เนี่ยนี่คือการแต่งแขนเสื้อ วงกลมอันนี้หัวแขนตรงนี้ใต้จักแร้ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างแขนเสื้อสามแบบในคลิปนี้นะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ค่ะก้อยลงให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ